สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปั้นเพจครับ คุยหลังเกมวันนี้เราไปพูดถึงศึกรีโวไทยลีกคู่ระหว่าง บีจีปทุมพบสุโขทัยเราไปไล่เรียงไทม์ไลน์กันเลยครับ เกมนี้เทกุซังวางแท็กติกได้ดีเลยนะครับคุณผู้ชมใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูกิติพงษ์ภูเถาเชือก แบ็กซ้ายวัฒนากรสวัสดิ์ละคร แบ็กขวาสันติภาพจันงอม คู่เซนเตอร์เป็นจักรพันธ์ไพสุวรรณกับ ซี ดี เอ็น ดี ไอ นะครับกองกลางรับสองคนพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลคนนี้นี่ยืนเป็นห้องเครื่องครับ และอินชาววัฒน์วีรชาติก็เป็นตัวทำเกม ปีกขวาเป็นชนานันท์ป้อมบุปผา ตรงกลางเฟดดี้อัลวาเรสเล่นเป็นเบอร์สิบนะครับ ส่วนปีกซ้ายเป็นอภิสิทธิ์สุรดากองหน้าตัวเป้าครับใช้อิรฟานฟานดี้ถือว่าจัดตัวได้ถูกต้องตรงเป๊ะเลยครับแบบนี้ ทางฝั่งทีมเยือนสุโขทัยนะครับ วางระบบ สี่ สี่ สอง นำโดยจอห์นแบทโจ อาราอิและจักริดเวชพิลมครับ เริ่มเกมมาในนาทีที่ สิบสอง เจ้าถิ่นเดอะแรบบิทขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่สันติภาพจันง่อมได้บอลแถวกรอบเขตโทษนั่นแหละครับตักบอลจากริมเส้นฝั่งขวาเข้าไปในเขตโทษก่อนที่อิกซานฟานดี้จะขึ้นโขกส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่าย บีจีนำอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชม หลังจากที่ บีจี ออกนำไปอย่างรวดเร็วนะครับคุณผู้ชม สุโขทัยก็ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ จากนั้นนาทีที่ สิบห้า บีจี ปทุมยูไนเต็ดหนีห่างไปเป็น สองต่อศูนย์ จากจังหวะที่กิติพันธ์แสนสุข มือกาวทีมเยือนค้างคาวไฟรับบอลหลุดมือ มาเข้าทางชาววัดวีรชาติ ยิงซ้ำเข้าไปผู้ตัดสินวิ่งไปเช็ค วี เอ อาร์ ด้วยตัวเองว่ามีจังหวะฟาวล์หรือไม่ ก่อนที่จะยืนยันคำตัดสินให้เป็นประตูกับเจ้าถิ่นท่ามกลางคำขอประท้วงของนักเตะสุโขทัยแต่ก็ไม่เป็นผลครับคุณผู้ชม เท่านั้นยังไม่พอครับ ทัพเดอะแรบบิทเดินหน้าลุย ลุย และก็ลุย นาทีที่ ยี่สิบสี่ เจ้าบ้านได้ประตูเพิ่มเป็น สามศูนย์ เมื่อชาววัดวิรชาติแทงบอลทะลุช่องไปในเขตโทษ ให้กับอภิสิทธิ์สวดาจับบอลหนึ่งจังหวะ ก่อนยิงด้วยซ้ายเข้าไปตรงตะข่ายถือว่าลูกนี้เอาไป สิบ คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเต็ม หลังจากสุโขทัยโดนไป สามศูนย์ นะครับ มาสุโอะคัมเบะ เฮดโค้ชสุโขทัยก็มองว่ามีนักเตะไทยที่เล่นไม่ได้อยู่ สาม คน จึงส่งต่างชาติลงมาเปลี่ยนตัวถึง สอง คนบวกด้วยลูกครึ่งอีกหนึ่งคน แต่ก็ไม่เป็นผลครับ ในนาทีที่ สี่สิบห้า อิกซานฟานดี้มาเบิ้ลเม็ดสองของตัวเองจากลูกเตะมุมฝั่งซ้าย เฟสดี้อาวาเลสเปิดบอลค้นโค้งก่อนที่อิกซานฟานดี้ได้มงเน้นๆพาเจ้าบ้านหนีห่างไปเป็น สี่ศูนย์ และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับคุณผู้ชม เข้าสู่ครึ่งหลังครับทัพ บี จี ปทุมขยับหนีห่างไปเป็น ห้าศูนย์ จากจังหวะที่ชนานันท์ป้อมบุปผาแตะบอลให้กับชนาธิปสงกระสินหลุดเข้าไปยิงด้วยขวาส่งบอลเข้าไปอย่างสวยงาม สำหรับลูกนี้นะครับเรียกความมั่นใจให้กับเจ้าตัวก่อนที่จะไปรับใช้ทีมชาติพบกับเกาหลีใต้เลยทีเดียวครับ เท่านั้นยังไม่พอครับคุณผู้ชม บี จี ปทุมมาบวกสกอร์เพิ่มเป็น หกศูนย์ จากจังหวะที่ชาววัดวีรชาติส่งบอลต่อให้สารัชอยู่เย็นหลุดไปในเขตโทษก่อนตะบันด้วยเท้าซ้ายเน้นๆส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายไปอย่างสวยงาม นาทีที่เจ็ดสิบสี่คนโตตัวเล็กเดอะแบกของสุโขทัยจอห์นบาโจ้ไม่ยอมแพ้ง่ายมีจังหวะตวัดยิงด้วยตัวเองแต่ว่าไปติดเซฟกิติพงษ์ภูเถาเชือกนะครับถือว่าต้องชมเชยจอห์นบาโจ้ครับที่เกมนี้ถึงแม้ว่าจะนำห่างไป หกศูนย์ แต่เจ้าตัวนั้นไม่ท้อแท้ทั้งแอสซิสต์ให้เพื่อน สามสี่ ลูกแต่ก็ยิงไม่เข้าจนตัวเองต้องมายิงเองแต่ก็พลาดไปอย่างน่าเสียดายครับต้องขอชมเชยจอห์นบาโจ้จริงๆครับคุณผู้ชมปรบมือให้เลยครับ เหตุการณ์หลังจากนั้นนาที แปดสิบห้า เดนิสบุญญา แนวรุก บี จี ปทุมโดนใบแดงไล่ออกจากสนามหลังไปชักศอกใส่บริเวณใบหน้าของเลอสันเทียมราชก้องกล้าสุโขทัยแบบน่าเกลียด ทำให้เจ้าบ้าน บี จี เหลือเพียง เหลือผู้เล่นเพียงสิบคนเท่านั้น และเมื่อสุโขทัยมีผู้เล่นมากกว่า หน้าที่ที่เหลือก็ไล่กด บี จี อยู่ฝ่ายเดียวและมาได้ประตูตีไข่แตกจาก สุรวิทย์โลกาวิทย์ยิงย้อยๆบอลเสียบสามเหลี่ยมอย่างสวยงาม และต้องยอมรับว่ากิติพงษ์ภูเถาเชือกมือโกของ บี จี นั้นออกมาห่างจากปากประตูด้วยครับคุณผู้ชม ถือว่าลูกนี้ บี จี เสียง่ายไปหน่อยครับคุณผู้ชม แต่ถ้าว่าสุโขทัยดีใจได้ไม่กี่นาทีครับ ชนานันท์ป้อมบุปผาก็ได้บอลหลุดเดี่ยวไปดวลตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตูและยิงเสียบมุมซ้ายเข้าไปอย่างสวยงามครับจบเกม บี จี ชนะไปเจ็ดประตูต่อหนึ่ง สำหรับเกมนี้นะครับถ้าถามผมว่า Man of the Match ให้ใครดีทั้งฝั่ง บี จี ผมให้พิธิวัตรสุจิตธรรมกุลครับเพราะว่า เล่นทั้งเกมลุกเกมรับวิ่งจนเหนื่อยหมดแรงแต่ก็ไม่ย่อท้อครับคือเป็นห้องเครื่องของทีมในวันนี้เลยก็ว่าได้ครับส่วนทางฝั่งสุโขทัยผมให้จอห์นบาโจ้ครับคือมี passion ที่ดีมากแล้วก็มี mindset ในการไม่ยอมแพ้ดีมากนักเตะไทยควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับสำหรับจอห์นบาโจ้เอาไปสิบคะแนนเต็มครับคุณผู้ชม หลังเกมอินชาววัดวีรชาติก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าดีใจครับที่ทีมกลับมาเก็บสามแต้มได้อีกครั้งเกมนี้ทุกคนทำเต็มที่แล้วก็อยากจะคว้าสามแต้มให้ได้เพื่อแฟนบอล จากนั้นผู้สื่อข่าวก็ได้ถามว่าการได้กลับมาเป็นตัวจริงและทำประตูได้หนึ่งประตูกับอีกสองแอสซิสต์เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนอินส์ก็ได้ตอบว่า ส่วนตัวแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้ได้มากขึ้นนะครับ แต่อยากจะให้ทีมคว้าสามแต้มให้ได้มากกว่า และวันนี้ทุกคนทำหน้าที่กันได้ดี ก็หวังว่าจะเป็นโมเมนตัมที่ดี ในการที่ทีมจะเดินหน้าเก็บสามแต้มต่อไปครับ นั่นก็เป็นคำสัมภาษณ์ของเอ็นชาวัฒน์วีรชาติกองกลางบีจีปทุมครับ มาต่อกันที่ทีมชาติเกาหลีใต้ได้ทำการประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ผู้เล่นที่จะทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม ซี นัดที่ สาม และ สี่ ที่จะพบกับทีมชาติไทย ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะครับคุณผู้ชม โดยกุนซืออย่างควางซนฮง กุนซือคนใหม่ของทีมชาติเกาหลีใต้ตัดสินใจส่งชื่อซนเฮืองมินและอีคังอินสองดาวเตะตัวเก่งของทีม ที่ก่อนหน้านี้มีปัญหากันในแคมป์ทีมชาติตอนเนชั่นคัพที่ผ่านมา และมีรายงานว่าอาจจะไม่ถูกเรียกตัวครั้งนี้ เพื่อเป็นการทำโทษ โดยรายชื่อทั้ง ยี่สิบสาม คนของเกาหลีใต้มีดังนี้ครับ ผู้รักษาประตู ซองบุนกุน ลีชังกึน โจวอนยู กองหลัง ควานยุงวอน คิมมูนฮาน คิมมินแจ คิมยองกวาน คิมจินซู โซยองวู ลียุงแจ โชยุงมิน กองกลางได้แก่ปาร์คจินซบ เป๊กซึงโฮ ซนเฮืองมิน อุมวอนซัง อีคังอิน อีแจซุง จองอุนยอง จองโฮยอน ฮองกุนซอก กวางอินบอม และกองหน้าได้แก่ โซกิลซุง และจูมินคูครับ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง กลุ่ม ซี นัดที่ สาม เกาหลีใต้จะพบกับทีมชาติไทยที่สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียม เล่นกันในเวลา หกโมงครึ่งของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมตามเวลาประเทศไทยนะครับ และนัดที่ สี่ กลับมาเล่นในบ้านที่ทีมชาติไทยพบเกาหลีใต้ ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเวลา หกโมงครึ่ง ซึ่งบัตรนั้นได้จำหน่ายหมดแล้วนะครับ ทั้ง สี่หมื่นแปดพัน ใบ ก็น่าดูอย่างยิ่งครับทั้งสองนัดนี้ โดยจะถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ โปรดติดตามครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือข่าวสารฟุตบอลในวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจด้วยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ